ลิ้นไม่รัวมาทำไม่ได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม For the Kun เฮ้ย For the คน เฮ้ย For the King เฮ้ย มึงไม่รับพวกกูหน่อยล่ะ โอเคครับ แล้วก็
กูก็รอดู
ไปจอยห้อง
ว่ามึงจะเข้ามาตอนไหน
ดูว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะคะแบบ คือแบบแบบ
โอเค อันนี้ก็ มีแขกรับเชิญไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่นะครับ คุณหมูตันนะครับ
อ่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครวะ
กับคุณนัวนะครับผม นัวแบบแซ่บอีหลีฮะ
เงียบเลย เงียบเลยมึงเงียบมึงเงียบมากเลย
มึงก็ไม่รับมุกกูอ่ะไอ้เหี้ย
อย่าเล่นอีกนะ อย่าเล่นอีกนะ
แล้วกูก็ตั้งชื่อตัวเองว่านัวเฉยเลยนะ
เอา
เงียบไปอีกโอ้โอ้จุกว่ะเออ
ชอนล่า
เป็นชุดได้น้องหน่อย
แบ็คแพ็ค
น้องไม่อยากใส่ชุดนี้
เล่นสาย herb เลยวะสาย herb แล้วนะจะได้มีคนฮิวสักคนหนึ่ง
เผื่อไปตีดันแล้วแหละมีคนตั้นให้แล้วเราก็หิวให้นะ
อืม วันนี้ Get ready for the next battle.
ผู้ชมทางบ้านถามมาตกลงเกมชื่ออะไร For the King นะครับ
เปิดได้อ่ะ
เป็นไรอยู่อ่ะ
จะตีเหมือนจะดีเหมือนอย่างนั้นเหมือนจะดีเหมือน
ไม่หรอกอัดคลิปจะมโนไปว่ามีผู้ชมทางบ้าน
อ๋อ
อ๋อมโนฮะ เรดี้
มันได้ฟิลใช่ไหมโอเค
เออโอเคหมดเกิดที่แคบๆหน่อย มันก็กว้างเกิน เราต้องไปตรง วูดสโมก
มันอ่านว่าออตันหรืออาทรนะ
เออมันกว้าง
ออตันปะ
อ๋อตั้ง
มันมีตัว A อยู่ตรงกลางนะ
มีเพื่อนอ๋อ
โอ้อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะฮิวเต็มเลยปะ
เต็มหลอดอ่ะใช่ไหม
เอาเลือก quest ลด chaos ไปแล้วกัน โอเคอยู่ใกล้
อืม จะซื้อของก่อน ซื้อได้ไหม
ๆซื้อยังไงไม่มีตังค์
เอาไม่มีตังค์เราขอโทษนะ
มี5 บาทไม่ใช่เหรอ
โอ้ดูของในร้านค้าดิ
เฮ้ย
ดูเราอยู่3 บาท
ดูยังไงอะ
ฮะ
How to ซื้อของในร้านค้า
ก็กดเข้าไปร้านค้าแล้วก็มันจะมี Market กับ Service เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนว่าเอามาไว้ heal เลือด heal mana heal focus อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็มีล้างคำสาปด้วยนะ
อ๋
9 บาท แล้วก็ตรง market เนี่ย อันที่แนะนำให้ซื้อคือไป ไปเนี่ยถ้ามีตังค์ซื้อได้ซื้อเลย แล้วก็ herb ที่เป็นสีเขียวอ่ะอันนี้จะเพิ่มเลือด15
อ๋อ18 บาทนี่ใช่ไหมไป
ไม่มีตังค์ซื้อสักอย่างเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อ
อันไหนวะ
ส่วนยิ่งไปยิ่งเลเวลสูงอ่ะไอ
ไปเราจดไป
herb อ่ะมันก็จะใช้ได้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะแรงฮิวแรงขึ้นอะไรอย่างนี้
ไอ้หนังสือเวท เนี่ยเดี๋ยวก็ไปทำเวทอ่ะ
ค่อยไปทำ quest
เดินไปไหนอะเนาะ
เดี๋ยวพี่ลงมา งั้น
ที่
เฮ้ย โฟกัสอ๋อเดี๋ยวพี่ไปเอาเลเวลฮะ ใช้โฟกัส บูชา
ทำไมเสามันดูน้อยจังวะ อ๋อไอ้ตรงเสาแดงก็มีตัวยืนเฝ้าเลย
หืม
นุ่มเป็นธงวะ
ตรงไหนอะ
นี่ต้องไปตีตัวส้มนั่นใช่ไหม
ไหน
อ๋อ
ใช่เราต้องตีตัวส้มก่อน
ใช่ เวทรถเขียวอะ
อ่ะพี่ end turn แหละ
อันนี้คือเดินไปให้ใกล้ที่สุด
ใช่แล้วล่ะ เราจะไปลุมกระทืบไปบ้านนี้
ว้าว
ไหน
อะไรอะ
อันนี้ Dark Cave เป็น mini dungeon
แล้วก็มาเกิดตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลย
เราเพิ่งได้หนึ่งนะ
ลองเข้าไปก็ได้นะ ว่า dungeon นี่มันเลเวล1
อ่า
ไอ โอเคเออใช่มันดึงเพื่อนเข้าไปได้โอเค
ใช่ อุ้ย
อู้ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนเราก็จะเปิดให้ ไอ้เจลลี่นี่เนี่ย
นี่เราเลเวล0นั่นเนี่ย
โอ้ย ทำไมมันต้องตีเราอ่ะ
อย่าติด curse นะโอ้โห
พี่จูดาครับ
ติด curse อันเนี้ยพี่ไม่ชอบเลย แต่จำไม่ได้แล้วมันใช้เอ๊ะมันทำอะไรได้จำไม่ได้
ตีผีนั่นก่อนเลย
ดอท
เอาไอ้ผีนั่นโอ้ยผีนั่น กันอะไรบ้างน่ะ โอ้โห
กันทุกอย่าง
ฮิวไหมฮิว
ที่ตัวผมมีอ่ะ
อยู่อะไร
<laughs> อ่ะใส่ไปเลยเต็มที่
อืมเอาตัวตรงกลางดีกว่า
แฮ่แฮ่
พี่ต้องตีตัวตรงกลางให้ได้ สวยนั่นแหละ
อิงอิงอิง มันจะตีฉันอีกแล้ว What the hell แค่เข้ามาเองนะแค่ก้าวเข้ามาเลือดก็ไปขนาดนี้แหละอืม
อือหือ
บ้าเอ้ย
คือโดนทีเดียว หายไป16เลยว่างั้นเถอะ
บ้าไปแล้ว
มันกันไฟอ่ะตีตัวนี้ดีกว่า ตีหมูไป
อันนั้นตีหมู
ไม่ตีจ๋าตีหมู
เธอเธอยิวให้ดีไหมนะ
ฮิวแล้วกันนะ อิวอิว เอือ
เดี๋ยวพี่ถอนนะ อ๋อใช่ไอติดคำสาปนี่คือจะทำให้ เปอร์เซ็นต์ลดลง เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องใช้ลูกหัวใจเนี่ยลดลง
อืมมันก็ใช้อย่างอื่น
โคตรแย่ อืม ตีให้ตายไปเลยแบบนั้น
ตีตายเลย โอ้
โอ้โหดอทอีก
ดอท
ถ้าไม่เปิดโอ้ยยาไม่
แม่งเอ้ย โอ้ยากว่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ประเด็นคือมันกันไฟอ่ะ
สิบสอง ตีเยลลี่มันก็ได้
มีแบบตีปกติมันนะโอ้
โอ้โห ดวงอะไร
ตีเยลลี่
อ่ะ
อันนั้นแหละ
เอาให้ตายนะมา
โอ้โหทำไมมันดอททำไมมันดอทรัว
อ๋อถ้า รู้ว่าถ้ามัน perfect ก็ตีก็เข้าเลยโอ้ย
ๆไม่เกี่ยวนะ
ไอ้ยา
เพราะเอฟเฟกต์ไม่ได้ขึ้น
คิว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 
น่าจะตายนะเรามีสติโดน
อืม
มาฮิวไม่ได้
อ๋อติดพิษนี่ทำให้ stat อื่นลดด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น โอ้โห
เออเออแดงหมดเลยอ่ะ
ทำให้ stat อื่นลด2% เลย
โอ้โห โคตรโคตรแม่น
เข้าสอง
โคตรแม่นอะไรวะ โอ้กระจายแล้ว
โอ้ย
What the fuck
มันต้องเป็นกูที่เจ็บหนักขนาดนี้
ได้เลือดเหลือ ได้เลือดเหลือสี่
พออะไรติดอู้ภาวะ ติดพิษเรื่อยๆมันก็ลดเรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย เออพานั้นเลยค่ะโอ้ยทำไงดีเนี่ย
อืมเป็นปุนไป
โหแค่ดันแรกก็ เกือบจะม่องแล้วอ่ะ
ก็ยากแล้ว
ใส่ไปก่อน ใส่ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไงเนี่ย อือ
นั่นน่ะลบสามลบสาม
โอ
โอ
เชี่ย
้ยเกือบตาย
้ ชุด Ready and Action คืออะไรวะ
โอ้โหนี่สู้ต่อ
ใช่
มันมีให้เลือก Ready อย่างเดียวอ่ะ
มันเพิ่งเข้า
ใช่ใช่มันไม่มีให้หนี
เออ
แต่จะติดพิษตายกันนะเนี่ย
หนีได้ไหมอ่ะหนีไม่ได้
ไม่มีตายหรอก
หนีไม่ได้หนีไม่ได้ น่าจะได้ต้องเริ่มเล่นใหม่กันอีกแล้วสินะ
กี่รอบเลยนะ
เกิดตายวนเวียน
ก่อนหน้านี้มันเล่นสนุกกว่านี้นะเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้เล่นแบบปกติไง
ไม่น่าเขาทำเลย
แต่ ไม่มันเวลหนึ่งด้วยแหละเราเวลศูนย์อ่ะ
ใช่ก็นั่นแหละโอ้โหไปเราดูอ่ะอีกสักตัวตายเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย อ๋อชุบเพื่อน
อ๋อ ทุกใครสักคนหนึ่ง
ลุกขึ้นมา
จะให้ฉันมาเจอความลำบากกับแกอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็โดนกระทืบกัน
<laughs>
นี่เหรอ ตีกิฟ ลุกขึ้นมา
อ๋อ ไม่
แล้วก็ตายกันนะ
ปล่อยฉันไป ได้โปรด อยู่ไม่ได้ด้วยได้โปรดปล่อยฉันไป
ได้ พี่สนิท เอ้า
เธอกดให้ฉันเอง กดให้ฉันทำไมนะ
ไม่กดปิดไอ้เอ้ย
กดให้ตัวฉันทำไมนะ ฉันตายเลยหัวหลุดด้วย
เรียบร้อย
นี่
<laughs>
กูว่าเริ่มเล่นใหม่ดีกว่า
หนังสือร่วงเลย
อืม กระเป๋าฉันหลุดไปนู่น
ยังตายไม่ได้ลุกขึ้นมาก่อน
<laughs>
ยังตายไม่ได้
ปล่อยฉันไป
หัวใจหมดแล้ว เออ
ปล่อยฉันให้ตายเองอะไรเงี้ย
เราต้องเดินฟาร์มอ่ะดิ
โอ้ยเอ้ยตายแน่ ดูมันตีอะดูรอบตีมันดิ รอบตีมันตั้งนาน
ตีไว มันตีไวเพราะว่าเวลมันเยอะกว่า
อยากได้คาถามันอะที่จริงถ้าตีได้นั่นคือได้คาถามาด้วยนะเวทน่ะ
อ่า แพ้จ้า
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
เสียดาย
บาย
<laughs>
Bye, have a great time.